ในนามของผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับก็ขอแสดงความยินดีกับชมรมสตองนะครับที่ได้มีการก่อตั้งเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านการทุจริตขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับมาจากท่านประธานรัฐสภานะครับเพื่อที่ให้ข้าราชการของเราเนี่ยดำเนินการด้านด้านของการปฏิบัติตนให้อยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารคนหนึ่ง ได้มีแนวนโยบายในการที่จะให้ข้าราชการซึ่งอยู่ในสังกัดนะครับ ปฏิบัติตนให้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตรงเวลาในการปฏิบัติราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทุจริต ในเฉพาะ ของการเรียกรับ นะฮะทรัพย์สินหรือเงินทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กำกับสำนักการคลังและงบประมาณและสำนักสารสนเทศซึ่งเป็นสำนักซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงต่อมาตรการของการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะที่ทางผมเองได้ให้ความสำคัญเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของ การเดินทางมาปฏิบัติราชการนะครับแม้ตัวเองณขณะนี้ เราจะอยู่ในสถานะของ work from home นะครับวิธีการของข้าราชการแม้แต่เพียงเสี้ยวเดียวในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ใน work from home ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่นั่นก็คือส่วนหนึ่งความสุจริตผมขอชื่นชมนะฮะชมรมสตองนะครับที่ได้สร้างความเข้มแข็งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านการทุจริตให้กับสำนักงานนะครับสุดท้ายนี้นะฮะผมขอเชิญเพื่อนข้าราชการนะครับไม่ว่าทุกระดับตั้งแต่ระดับล่างลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวนะครับพนักงานราชการจนถึงข้าราชการตั้งแต่ระดับปฏิบัติการจนถึงผู้บริหารระดับสูงสุดนะครับขอให้ร่วมกัน เข้ามาสู่ชมรมสตองนะครับเพื่อให้มีการซื่อสัตย์สุจริตนะครับและร่วมกันต่อต้านในสิ่งที่เรามองแล้วว่าเป็นความที่ไม่ซื่อสัตย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้นำนโยบายของท่านประธานรัฐสภามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปขอบคุณทุกท่านครับ